ลองนึกภาพตามนะคะ คืนวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ตำรวจบุกเข้าไปในแมนชั่นหรูหลังหนึ่งในแรนโชซานตาเฟแคลิฟอร์เนีย สิ่งที่พวกเขาพบข้างใน มันเหมือนฉากในหนังสยองขวัญที่หลุดออกมาในโลกความจริงเลยค่ะ บนเตียงสองชั้นหลายหลัง มีร่างผู้เสียชีวิต สามสิบเก้า ร่าง นอนเรียงกันอย่างสงบนิ่ง ทุกร่างถูกคลุมด้วยผ้าสี่เหลี่ยมสีม่วงผืนเดียวกันอย่างประณีต
ครับ แล้วมันมีรายละเอียดที่เอ่อที่มันชวนขนลุกแล้วก็กลายเป็นภาพจำของเหตุการณ์นี้ไปเลย คือทุกคนสวมชุดเหมือนกันหมด เสื้อสีดำกางเกงวอร์มสีดำ และที่ปลายเตียงของทุกศพมีรองเท้าผ้าใบ Nike Decade สีดำขลิบขาวรุ่นเดียวกันวางไว้อย่างเป็นระเบียบ
เหมือนกับว่าถอดรองเท้าเตรียมจะเข้านอน
ใช่ครับ แต่จริง ๆ แล้วพวกเขาเตรียมตัวสำหรับออกเดินทางไกล ไกลมาก
ชีวิตตัวเองโดยสมัครใจ ในพิธีกรรมที่พวกเขาเชื่อว่าจะนำพาดวงวิญญาณ ขึ้นยานแม่เพื่อเดินทางไปสู่ระดับที่สูงกว่า นี่คือเรื่องราวของกลุ่มที่ชื่อว่า Heaven's Gate และวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า อะไรที่สามารถผลักดันคนกลุ่มหนึ่งไปสู่จุดจบที่น่าสลด แล้วก็แปลกประหลาดขนาดนี้ได้
เรื่องนี้มันเป็นมากกว่าแค่คดีสะเทือนขวัญนะครับ แต่มันคือกรณีศึกษาชิ้นสำคัญเลย เกี่ยวกับพลังของความเชื่อ การควบคุมจิตใจ แล้วก็อันตรายที่เกิดขึ้นเมื่อศรัทธาถูกแยกออกจากโลกแห่งความเป็นจริงโดยสิ้นเชิง วันนี้เราจะมาสำรวจกันว่า จากจุดเริ่มต้นของคนแค่สองคน มันมีวัฒนาการมาเป็นลัทธิที่ควบคุมชีวิตคนเกือบ สี่สิบ คนได้อย่างไร และอะไรคือสัญญาณเตือนที่สังคมในตอนนั้นอาจจะมองข้ามไป
หรือที่สาวกเรียกเขาว่าดู พื้นเพของเขาก็น่าสนใจนะคะ เป็นลูกชายบาทหลวง เกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นคนมีเสน่ห์ พูดเก่ง แล้วก็ดูเหมือนจะหมกมุ่นกับเรื่องพระเจ้ากับชีวิตหลังความตายมาตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ชีวิตเขาก็ดูเอ่อเหมือนจะปกติจนกระทั่งถึงจุดเปลี่ยนสำคัญ
จุดเปลี่ยนนั้นเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ ตอนที่เขากำลังเผชิญกับวิกฤตวัยกลางคนครั้งใหญ่เลย ทั้งเรื่องงานเรื่องชีวิตส่วนตัว เขาได้พบกับบอนนี่เนเธลส์พยาบาลวัย สี่สิบสี่ ปีที่คนในกลุ่มจะเรียกว่าไท บอนนี่เนี่ยเป็นคนที่สนใจเรื่องโหราศาสตร์ เรื่องลี้ลับ แล้วก็เชื่อว่าตัวเองสามารถสื่อสารกับมิติอื่นได้
อ๋อ
การพบกันของทั้งสองคนเลยเหมือนเคมีที่ที่ลงตัวพอดี
ลงตัวในแง่ไหนคะ คือคนหนึ่งมีวิกฤตทางจิตวิญญาณ
ครับ
ส่วนอีกคนก็มีคำตอบให้ อะไรแบบนี้เหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ Applewhite กำลังค้นหาความหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ส่วน Nettles ก็มีกรอบความคิดเรื่องโลกหลังความตายอยู่แล้ว ทั้งคู่เลยร่วมกันสร้าง เอ่อจักรวาลความเชื่อของตัวเองขึ้นมา โดยมีแกนกลางว่ามนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่ต้องอัปเกรด และโลกใบนี้เป็นแค่ห้องเรียนที่เราต้องเรียนให้จบเพื่อไปสู่ระดับถัดไป ซึ่งอยู่นอกโลก
อืม
พวกเขามองตัวเองว่าเป็นผู้มาเยือนสองคนจากต่างดาว ที่มาเพื่อนำทางผู้ที่ถูกเลือก
นี่เองสินะคะคือที่มาของคำสอนสำคัญที่ใช้สื่อสารกับสมาชิก ที่ว่าร่างกายมนุษย์เป็นเพียงภาชนะหรือคอนเทนเนอร์ และจิตวิญญาณที่แท้จริงต้องละทิ้งภาชนะนี้เพื่อเดินทางไปสู่ระดับที่เหนือกว่ามนุษย์ หรือ the next level แนวคิดนี้มันทรงพลังจริง ๆ นะคะ เพราะมันเปลี่ยนมุมมองต่อความตายไปเลย
ใช่ครับ มันเปลี่ยนความตายให้กลายเป็นเป้าหมายสูงสุด กลายเป็นการสำเร็จการศึกษาไปเลย แล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่ตอกย้ำความเชื่อของ Applewhite ให้แข็งแกร่งจนไม่มีอะไรมาทำลายได้ คือการเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งของบอนนี่หรือ ที ไอ ในปี หนึ่งเก้าแปดห้า
ค่ะ
สำหรับคนทั่วไปนี่คือโศกนาฏกรรม แต่สำหรับ Applewhite เขาตีความว่าเธอไม่ได้ตายบนยานแม่ก่อนแล้ว
โห
และนี่คือการพิสูจน์ว่าทฤษฎีของพวกเขาเป็นเรื่องจริง มันทำให้เขายิ่งมุ่งมั่นที่จะรวบรวมผู้ติดตาม เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมครับ
พอพูดถึงการรวบรวมผู้ติดตาม ประเด็นที่น่าประหลาดใจที่สุดเรื่องหนึ่งของ Heaven's Gate ก็คือโปรไฟล์ของสมาชิกนะคะ หลายคนไม่ใช่คนสิ้นไร้ไม้ตอก แต่เป็นโปรแกรมเมอร์ เป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆ เป็นคนมีการศึกษาทั้งนั้น มันทำให้เกิดคำถามว่า อะไรในความเชื่อของ Applewhite ที่มันคลิกกับคนกลุ่มนี้โดยเฉพาะ หรือว่าความสนใจในเทคโนโลยีและโลกอนาคตของพวกเขา มันไปสอดคล้องกับเรื่องยานแม่พอดี
นั่นเป็นข้อสังเกตที่สำคัญมากครับ และเป็นกุญแจที่ไขความลับความสำเร็จของลัทธิเลยก็ว่าได้ Heaven's Gate เป็นหนึ่งในลัทธิกลุ่มแรก ๆ เลยนะ ที่ใช้อินเทอร์เน็ตอย่างเต็มรูปแบบ
อ๋อละคะ
ครับ พวกเขามีเว็บไซต์ มีกลุ่มข่าวสารออนไลน์เพื่อเผยแพร่ความเชื่อ แล้วก็รับสมัครสมาชิก ที่น่าสนใจคือ พวกเขามีบริษัทรับทำเว็บไซต์ชื่อ Higher Source เพื่อหาเงินเลี้ยงชีพในคอมมิวนด้วย
โห หมายความว่าพวกเขากำลังสร้างโลกดิจิทัลให้คนอื่น แต่ในขณะเดียวกันก็
ใช่ครับ
ก็กำลังตัดขาดตัวเองออกจากโลกความเป็นจริงอย่างสิ้นเชิงเหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ มันคือเอ่อมันคือความย้อนแย้งที่น่าทึ่งมาก คือเขาใช้เครื่องมือที่ทันสมัยที่สุดในยุคนั้นเลยนะ
อืม
เพื่อเผยแพร่ความเชื่อที่แบบที่ดูเหมือนหลุดมาจากนิยายวิทยาศาสตร์เลย มันเลยดึงดูดคนที่มีความคิดเชิงตรรกะแบบโปรแกรมเมอร์ ที่มองว่าร่างกายมนุษย์ก็เหมือนฮาร์ดแวร์
ค่ะ
ที่วันหนึ่งก็ต้องทิ้งไป เพื่ออัปโหลดจิตสำนึกหรือซอฟต์แวร์ไปสู่ระบบที่สูงกว่า ซึ่งก็คือยานแม่นั่นเอง
พอจะเห็นภาพแล้วค่ะ ว่าทำไมคำสอนมันถึงโดนใจคนกลุ่มนี้ แต่แค่คำสอนอย่างเดียวคงไม่พอที่จะทำให้คน สามสิบเก้า คนยอมสละชีวิตได้ กลไกการควบคุมที่เขาใช้มันเป็นยังไงคะถึงได้ผลขนาดนี้
กลไกของเขามันแยบยลมากครับ ผู้เชี่ยวชาญเรียกว่าการล้างสมองแบบนุ่มลึก หรือ soft brainwashing ซึ่งมันไม่ใช่การทุบตีหรือบังคับ แต่เป็นการสร้างสภาวะแวดล้อมที่ทำให้สมาชิก เลือกที่จะเชื่อด้วยตัวเองอย่างเต็มใจ
ขยายความคำว่านุ่มลึกหน่อยได้ไหมคะ มันทำงานยังไง
มันเริ่มจากการตัดขาดครับ สมาชิกต้องทิ้งทุกอย่างเลย ทั้งครอบครัว เพื่อน ทรัพย์สิน และเข้ามาอยู่ในคอมมิวนที่ทุกอย่างถูกควบคุม
อืม
พอไม่มีข้อมูลจากโลกภายนอกเข้ามาเลย โลกทั้งใบของสมาชิกก็จะถูกจำกัดอยู่แค่สิ่งที่ Applewhite บอกเท่านั้น จากนั้นก็คือการลบอัตลักษณ์ ทุกคนต้องเปลี่ยนชื่อ โกนผมสั้น ใส่ยูนิฟอร์มเหมือนกัน เพื่อทำลายความเป็นปัจเจก
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องละทิ้งเรื่องเพศโดยสิ้นเชิง Applewhite มองว่ามันคือสิ่งที่ผูกมัดมนุษย์ไว้กับภาชนะนี้
เคยอ่านเจอว่ามีสมาชิกชายหลายคนถึงกับยอมผ่าตัดอัณฑะทิ้งด้วยความสมัครใจเลยนะคะ
มาก ตื่นนอน กินอาหารมังสวิรัติดูวิดีโอคำสอนของโดซ้ำๆ ทำงานทุกอย่างเป็นตารางที่แน่นขนาด เพื่อไม่ให้มีเวลาว่างไปคิดฟุ้งซ่าน
แล้วถ้าเกิดมีความสงสัยขึ้นมาล่ะคะ เป็นไปไม่ได้ที่คนเราจะไม่มีคำถามในใจเลย
นี่คือจุดที่แยบยลที่สุดครับ ทุกครั้งที่เกิดความสงสัยหรือความคิดถึงบ้าน Applewhite จะตีความมันใหม่ ว่านั่นไม่ใช่ความคิดของคุณ แต่เป็นอิทธิพลจากพลังงานลบ หรือที่เขาเรียกว่าลูซิเฟอร์ ที่พยายามจะดึงคุณออกจากเส้นทาง
อ๋อ
หรืออาจจะเป็นการทดสอบจากเบื้องบน เพื่อดูว่าคุณแน่วแน่พอไหม มันคือการเปลี่ยนศัตรูภายในใจ ให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางสู่การหลุดพ้นทำให้สมาชิกต้องคอยตำรวจจับผิดความคิดของตัวเองอยู่ตลอดเวลา
โห แค่คิดตามก็อึดอัดแล้วนะคะ
ครับ
มันคือการสร้างคุกที่มองไม่เห็นขึ้นมาในหัวของตัวเอง แล้วยังทำให้รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนพิเศษที่ถูกเลือกด้วยใช่ไหมคะ
นั่นคือส่วนประกอบสุดท้ายที่ทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์ครับ เขาทำให้สมาชิกรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนพิเศษ เป็นกลุ่มคนที่ตื่นรู้เพียงหยิบมือเดียวบนโลกใบนี้ ที่กำลังจะได้ไปสู่ระดับที่สูงกว่าคนธรรมดาทั่วไป
อืม
ความรู้สึกของการเป็นส่วนหนึ่งในภารกิจที่ยิ่งใหญ่ มันทรงพลังมากครับ พอกลไกทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกัน แนวคิดเรื่องการออกจากภาชนะ มันก็มันก็ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอีกต่อไป แต่มันคือการเดินทางที่ทุกคนเฝ้ารอคอยอย่างใจจดใจจ่อ
และแล้วสัญญาณที่พวกเขารอคอยก็มาถึงจริง ๆ ในเดือนมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เมื่อดาวหาง Hale-Bopp โคจรเข้ามาใกล้โลกมากที่สุด สำหรับคนทั่วไปมันคือปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ แต่สำหรับพวกเขามันคือทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่ครับ Applewhite ประกาศกับสมาชิกทันทีเลยว่า มียานแม่เดินทางมาพร้อมกับดาวหางดวงนี้ และนี่คือสัญญาณสุดท้ายที่พวกเขารอมานานกว่า ยี่สิบ ปี เขาพูดในวิดีโอสุดท้ายของเขาว่า นี่คือโอกาสเดียวของพวกคุณที่จะรอดพ้นจากการรีไซเคิลของโลกใบนี้
ถึงเวลาแล้ว
ครับ ถึงเวลาแล้วที่ต้องทิ้งร่างมนุษย์เพื่อขึ้นยาน
พอประกาศสิทธิ์ออกมาแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือความโกลาหลหรือเปล่าคะ
ตรงกันข้ามเลยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมันสงบ เป็นระเบียบ และถูกวางแผนมาอย่างดีจนน่าขนลุก มันคือพิธีกรรมที่ดำเนินไปถึง สาม วันเต็มๆ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเตรียมการเรื่องนี้มานานแล้ว ในบ้านพักมีเอกสารที่เรียกว่าขั้นตอนสู่การออกจากภาชนะวางไว้อย่างชัดเจน
มันเกิดขึ้นยังไงบ้างคะใน สาม วันนั้น
พวกเขาแบ่งกลุ่มกันครับ วันแรก กลุ่มแรก สิบห้า คน ดื่มส่วนผสมของยาบาร์บิทูเรตที่ผสมกับวอดก้าและพุดดิ้งแอปเปิลเพื่อกลบรสชาติ จากนั้นก็ใช้ถุงพลาสติกคลุมศีรษะ เพื่อให้แน่ใจว่าเสียชีวิตแน่นอน ส่วนคนที่ยังมีชีวิตอยู่ จะเข้ามาช่วยจัดท่าให้เพื่อนที่เพิ่งจากไปนอนอย่างเรียบร้อย คลุมผ้าสีม่วง แล้วก็วางรองเท้าไว้ปลายเตียง
หยุดตรงนี้ก่อนนะคะ แค่คิดภาพตามว่าต้องจัดร่างกายของเพื่อนที่อยู่ด้วยกันมาเป็นสิบสิบปีให้เข้าที่ มันต้องใช้ความเชื่อที่แข็งแกร่งขนาดไหน หรือว่าพวกเขาไม่รู้สึกอะไรแล้วจริง
นั่นเป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ มันแสดงให้เห็นว่ากระบวนการลบความเป็นมนุษย์มันสมบูรณ์แบบแค่ไหน พวกเขาไม่ได้มองว่านั่นคือร่างของเพื่อน แต่มองว่ามันคือภาชนะเก่าที่เพื่อนได้สละทิ้งไปแล้ว
ๆ ค่ะ พอถึงวันที่ สอง อีก สิบห้า คนก็ทำตามขั้นตอนเดียวกันเป๊ะ และในวันที่ สาม กลุ่มสุดท้าย ซึ่งรวมถึงตัว Applewhite เอง ก็ทำพิธีเป็นกลุ่มสุดท้าย โดยมีสมาชิก สองถึงสาม คนที่ทำหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยทั้งหมด เสียชีวิตเป็นชุดสุดท้ายของวันนั้น
ทุกอย่างถูกเตรียมการไว้หมด แม้กระทั่งวิดีโออำลาที่พวกเขาอัดไว้ มีสมาชิกคนหนึ่งพูดในวิดีโอของเขาด้วยรอยยิ้มว่า ผมตื่นเต้นมากที่ได้พบกับเพื่อนๆที่ไปรออยู่ก่อนแล้ว มันเป็นรอยยิ้มที่ดูจริงใจ แต่ก็น่าขนลุกที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเลยค่ะ
ใช่ค่ะ พวกเขาไม่ได้มองว่านี่คือการฆ่าตัวตาย แต่คือการเดินทางครั้งสำคัญที่สุดในชีวิต เขาทิ้งทุกอย่างไว้เป็นหลักฐาน เพื่อส่งสารสุดท้ายถึงโลกภายนอก เหมือนอยากจะบอกว่า พวกคุณไม่เข้าใจ แต่สำหรับเรานี่คือความสำเร็จปิดไปแล้ว แต่เรื่องนี้ก็ยังทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้มากมายเลยนะคะคำถามหนึ่งที่คนมักจะถกเถียงกันก็คือ ตัวของ Marshall Applewhite เอง สรุปแล้วเขาเป็นแค่นักต้มตุ๋นอัจฉริยะที่หลอกลวงคนอื่นจนตัวเองก็เชื่อไปด้วย หรือเขาเชื่อในสิ่งที่ตัวเองพูดจริง ๆ ตั้งแต่แรก
จากหลักฐานทั้งหมดนะครับ ทั้งบันทึกส่วนตัว ทั้งวิดีโอคำสอนที่ยาวหลายร้อยชั่วโมง ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ลงความเห็นไปในทางเดียวกันว่า เขาเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ในสิ่งที่ตัวเองสอน
อืม
เขาไม่ใช่คนหลอกลวงเพื่อหวังผลประโยชน์ทางการเงินหรืออำนาจแบบผู้นำลัทธิคนอื่น ๆ แต่เขาอาจจะเป็นผู้ที่มีอาการป่วยทางจิตบางอย่าง ที่เกี่ยวกับอัตลักษณ์และความยิ่งใหญ่ของตนเอง แต่ในขณะเดียวกันก็มีพรสวรรค์อย่างยิ่งในการโน้มน้าวใจคน
ค่ะ
ทำให้ความเชื่อที่ผิดเพี้ยนของเขาสามารถส่งต่อไปยังคนอื่นได้อย่างทรงพลังและจริงใจที่สุด
แล้วอีกคำถามที่คาใจหลายคน ทำไมในกลุ่มคนตั้ง สามสิบเก้า คน ถึงไม่มีใครคิดจะหนีหรือต่อต้านเลยในนาทีสุดท้ายคะ มันดูไม่น่าเป็นไปได้
นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าระบบการควบคุมจิตใจของลัทธินี้ มันสมบูรณ์แบบเกินไปครับ การตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง การทำลายตัวตนเดิมทิ้งไป มันทำให้โลกของสมาชิกถูกจำกัดอยู่แค่ภายในกลุ่มจริงๆ
ค่ะ
ความคิดที่จะหนีอาจไม่เกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำเพราะข้างนอกนั่นไม่มีอะไรเหลือสำหรับพวกเขาแล้ว ไม่มีบ้าน ไม่มีครอบครัว ไม่มีเงิน มันคือสภาวะที่เรียกว่า sunk cost fallacy ในระดับจิตวิญญาณเลย คือพวกเขาลงทุนลงแรงกับความเชื่อนี้ไปทั้งชีวิตแล้ว การจะยอมรับว่ามันผิดพลาดในตอนท้าย มันเจ็บปวดกว่าการเดินหน้าไปให้สุดทาง
แต่ก็มีข้อมูลที่น่าสนใจนะคะว่า มีหลักฐานว่ามีผู้สมัครใหม่บางคนหนีออกมาก่อนพิธีกรรมจะเริ่มขึ้นแค่ไม่กี่สัปดาห์
ใช่ครับ และนั่นคือจุดที่สำคัญมาก มันแสดงให้เห็นว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะถูกครอบงำได้สำเร็จ อาจจะเป็นเพราะพวกเขายังอยู่ได้ไม่นานพอที่ระบบจะฝังรากลึก หรืออาจจะมีบางอย่างในตัวพวกเขาที่ยังยึดโยงกับโลกภายนอกอยู่
อืม
มันเป็นเครื่องยืนยันว่า ถึงแม้ระบบจะทรงพลังแค่ไหน แต่จิตใจของมนุษย์ที่ยังมีความเป็นปัจเจกหลงเหลืออยู่ ก็ยังสามารถต่อต้านและหลุดรอดออกมาได้
สรุปแล้วเรื่องราวของ Heaven's Gate ก็เป็นเหมือนบทเรียนราคาแพง ที่แสดงให้เห็นว่า มนุษย์เราสามารถเดินไปสู่จุดที่คนนอกมองว่าบ้าคลั่งได้ หากศรัทธาถูกบิดเบือน และผู้นำถูกยกไว้เหนือเหตุผลทั้งปวง มันทำให้เราต้องกลับไปนึกถึงภาพในคืนสุดท้ายนั้น ไม่มีใครรู้เลยว่าในใจของสมาชิกแต่ละคน เขารู้สึกกลัวหรือจริง ๆ แล้วพวกเขารู้สึกตื่นเต้น กับชีวิตใหม่ที่กำลังจะได้ไปเจอ
สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เรื่องนี้ทิ้งไว้ให้เราไตร่ตรอง อาจจะเป็นประโยคที่ว่าศรัทธาที่ผิดทางคืออาวุธที่อันตรายที่สุดครับ มันแสดงให้เห็นว่าความต้องการความหมายของชีวิต ความต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มที่พิเศษกว่าใคร มันเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทรงพลังมาก และในยุคที่เต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวาย ความเชื่อที่ให้คำตอบง่ายๆ และชัดเจน มันเย้ายวนใจเสมอ
เป็นบทสรุปที่ยังคงร่วมสมัยอย่างน่ากลัวนะคะ
ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามหนึ่งให้ได้ไปขบคิดกันต่อนะครับ วิดีโอและเว็บไซต์ที่พวกเขาทิ้งไว้ มันคือเจตนาที่จะส่งสารสุดท้ายถึงโลกภายนอกคำถามที่เรื่องนี้ทิ้งไว้ให้เรา อาจจะไม่ใช่แค่ทำไมพวกเขาถึงทำเรื่องแบบนั้น แต่คืออะไรคือสิ่งที่ขาดหายไปในสังคมยุคใหม่ ที่ทำให้ความเชื่อว่าการอัปโหลดจิตวิญญาณออกจากภาชนะที่ผุพังนี้ ไปสู่โลกที่ดีกว่า กลายเป็นทางออกที่สมเหตุสมผลและน่าปรารถนาได้